บทนี้มีสาระมั่นกะกะคือเกินไว้ เกิดโตเป็นผู้ใหญ่คนละไข้และเครือกือคำมีกัวกะกฎที่กำหนด ในหนังสือเกี่ยวกับมันเกิดปืนรุ่นนั้นหรือ แปรเปลี่ยนไปสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ ภาษาพาคินขึ้นไปกลุ่มกึกกาปีกกามบึกกกอแกดิกือไว้ก็ทุกคนพอแล้วล่ะก็ ไปกันกันเลยครับ คามาหน้ากาน่ารักก็ไว้ผมหามากิริยามารยาท สุภาพเรียบร้อย กล้าพูดกล้าแสดงความคิดเห็นเรียนหนังสือเก่ง เป็นหัวหน้าห้องที่ขยันขันแข็ง ใครๆที่รู้จักคามาก็อยากให้ลูกหลานของคน เป็นอย่างคามา วันนี้อีกเป็น อย่างคามาวันนี้อีกเช่นกันคามาได้ทำให้เพื่อนและครูกลุ่ม มนากลุ่มความคิดอังคากระดาษ ขณะประกุมเรื่องการทำกิจกรรมเพื่อประโยชน์ กว่ารัว เรานำเงิน คามาคิดว่าเราเอาขยะ มาขายกันเดือนละครั้ง เก็บเงินไว้ พอ ปลายปีเรานำเงินไปซื้ออุปกรณ์ การเรียนให้โรงเรียนที่ขาดแคลนดีไหมคะ เพื่อนเพื่อนหลายคนพยักหน้า โกเกียฮีฮา โกเกียฮือฮาเห็นด้วยกับ เพื่อนบางคนทำหน้ารังเกียจเมื่อได้ยิน คามาพูดถึงขยะคนนึกถึงกี่ อาหาร เปลือกกล้วยกุ่นก๋วยเตี๋ยวกับมัน แล้วใครจะซื้อขยะพวกนี้แค่คิดก็อยากล้างมือแล้ว ข้ามาพอกระ เดากี่หน้าเพื่อออกไม่ใช่เราหมายถึงขยะ แห้ง ที่นำมารีไซเคิล พวกกระดาษขวดพลาสติกขวดแก้วกระป๋องน้ำอัดลมไง เพื่อนเหล่านั้นขอใคร ให้ล้นออกไปที ไม่งั้นคนก้อนขอ ลาครูกลุ่มมนาค่อยกระลุกความคิด ของนักเรียนเป็นข้อตกลงร่วมกันว่าทุกวันศุกร์สุดท้ายของเดือนทุกคนจะนำขยะมากลับบ้าน คามาและเพื่อนๆอีกกลุ่มหนึ่งละอากาศดูแลการแยก ประเภทขยะ ครูกลุ่มนา กิก่อลาและคือของเก่าให้เข้ามาคือกระขาวก่อ โดยเรียกเข้าเพื่อเด็ก เด็กจะได้มีส่วนร่วม และ เข้าใจระบบซื้อขายกิจกรรมนี้เริ่มต้นด้วยดี เพื่อนเพื่อนกันห้องร่วมมือกันเต็มที่ เพื่อนเพื่อนห้องอื่นเมื่อคาบ เลิกก็นำขยะมาร่วมด้วยพ่อค้าแม่ค้ากลัวน้อย ทั้งหลายสนุกสนานเฮฮา คามาอินั่นแหละที่คอยกดบันทึกน้ำหนัก ของข ยะแแต่ละประเภท โดยมีเพื่อนเป็นผู้ช่วยเพื่อความถูกต้องในการคิดเงิน